งานนี้งงกันหมด ศึกมวยโลก นากาทานิ ปิดบัญชี กำปั้นปิน แค่ยกแรก คลิป ต้องบอกว่าจบไวเกินความคาดหมายสำหรับศึกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของจุนโตะนากาทานิกำปั้นชาวญี่ปุ่นเจ้าของเข็มขัดสภามวยโลก WBC รุ่นแบนตัมเวท โดยแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นขึ้นสังเวียนพบกับวินเซนต์แอสโตโลบิโอผู้ท้าชิงรองอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์ที่สังเวียนเรียวโกคุโคคุกิคานประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาไรก็ตามเกมการชกจะลงไหวเหลือเกินเมื่อในช่วงท้ายยกแรกนากาทานิปล่อยหมัดซ้ายตรงเข้าท้องของผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ทำเอาคู่ชกถึงกับทิ้งตัวทรุดลงไปร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้ได้อีกทำให้จุนโตะนากาทานิแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นป้องกันตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้ด้วยการชนะน็อกโดยใช้เวลาเพียง2นาที37วินาทีของยกแรกเท่านั้นพร้อมเพิ่มสถิติเป็นชนะรวด28ไฟต์ชนะน็อก21ครั้งผมรู้สึกได้ว่าเขาไม่ธรรมดาเมื่อเผชิญหน้ากันบนสังเวียนและคิดว่าเกมการชกคงจะยืดเยื้อแต่ก็ดีใจที่หมัดของผมได้ผลผมคิดว่ามันจบเร็วไปนิดและต้องขอโทษแฟนมวยด้วยผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำผลงานให้ดีมากกว่านี้ในครั้งต่อไปกำปั้นวัย 26 ปีกล่าวหลังไฟท์